หมดแล้วนะคะดิฉันอยากจะขอ ชี้แจงประเด็นนะคะในฐานะของ ลูกสาวคนหนึ่งค่ะเพราะว่าตั้งแต่ที่คุณพ่อกลับมาอยู่ที่ ประเทศไทยนะคะจนถึงวันที่ออกจากโรงพยาบาลชั้นสิบสี่เนี่ยดิฉันยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเลยนะคะก็ไม่อยากให้ท่านอภิปรายให้เกิดความสับสนเหมือนกับว่าดิฉันเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วแล้วก็มีอำนาจในการสั่งข้าราชการหรือว่าสั่งใครๆใดๆนะคะดิฉันเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็ ตอนนั้นก็ไม่มีอำนาจ ใดๆเลยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วในเรื่องของความถูกต้องแล้วก็กฎระเบียบเนี่ยถึงจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตามนะคะทุกคนที่มีหน้าที่รักษากฎระเบียบเขาก็ต้องทำแบบนั้นต่อค่ะอย่างที่บอกว่าจริงๆการจะอภิปรายอะไรแบบนี้ก็ต้องเห็นค่านะคะของผู้ที่รักษากฎหมายคนที่เป็นข้าราชการด้วยนะคะเพราะว่าการพูดแบบนี้ก็ทำเหมือนเป็นการด้อยค่าไปด้วยในตัวนะคะ ซึ่งดิฉันเชื่ออย่างยิ่งนะคะไม่ว่าลูกคนไหนก็ตามนะคะที่เห็น ความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับ คุณพ่อนะคะที่ ผ่านมาเป็นเกือบยี่สิบปีเนี่ยไม่มีใครอยากให้อยากให้เกิดหรอกค่ะ แล้วก็ สถานการณ์ที่ทั้งหมดที่ผ่านมานะคะในรอบยี่สิบปีเลยก็ว่าได้ของประเทศเราเองเนี่ย ทุกท่านก็ต้องทราบดีถึงความ ยากลำบากนะคะที่เรา แล้วก็พี่น้องประชาชนก็ได้ประสบมานะคะในเรื่องของความอยุติธรรมนะคะถ้าจะหาใครสักคนที่เผชิญเรื่องของความ ไม่อยุติธรรมดิฉันมั่นใจว่าดอกเตอร์ทักษิณนะคะคือหนึ่งใน คนท็อปๆเลยนะคะที่ได้รับความไม่ยุติธรรมนะคะ ท่านนะคะได้ถูกยึดอำนาจนะคะทางการเมือง นอกจากถูกยึดอำนาจทางการเมืองแล้วนะคะก็ยังถูกอายัดทรัพย์สินนะคะถูกยึดทรัพย์สิน ถูกลอบสังหารนะคะ หลายรอบนะคะที่ฉันอยู่ ตอนนั้นอยู่มหาวิทยาลัยนะคะก็ ทราบว่าคุณพ่อถูกลอบสังหารแต่ว่าสมัยนั้นเครื่องมือสื่อสารก็ไม่ดีเหมือนสมัยนี้นะคะ พอเราได้ยินมา เด็กอายุสิบแปด สิบเก้าคนหนึ่งที่ทราบว่ามีคนตั้งใจจะ สังหารนะคะ ก็ ไม่ได้ มีความรู้สึกที่ดีหรอกค่ะแต่ว่าในวันนั้นเองก็ ไม่ทราบด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะได้ยินแค่ข่าวแล้วก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งกว่าจะทราบว่าสรุปแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับคุณพ่อนะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่ต้องลุ้นแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะก็หลายครั้งก็เป็นสิ่งที่ เอ่อ เกิดความเจ็บปวดของคนในครอบครัวนะคะ นอกจากนี้แล้วก็ต้องถูกพัดพรากนะคะไปไกลกันอยู่คนละประเทศเสมอนะคะ เอ่อพอเวลาผ่านมาสักพักนะคะก็ ดิฉันก็พยายามที่จะ เดินทาง นะคะไปหาคุณพ่อ บ่อยๆนะคะแล้วก็จะได้ไม่คิดถึงกันมากจนเกินไปนะคะก็ไปมาตลอดค่ะ จนกระทั่งช่วงโควิดนะคะดิฉันท้องลูกคนแรกนะคะก็ไปเหมือนเดิมเช่นกันแต่ว่าก็เดินทางยากนิดนึงค่ะมีการกักตัวเกิดขึ้นควอรันทีนช่วงนั้นทุกคนน่าจะจำได้การเดินทางก็ยากลำบากค่ะ พอดิฉันไปบินไปตอนช่วงนั้นเนี่ยท้องหกเดือนนะคะไปอยู่กับท่านเดือนนึงกลับมาก็เจ็ดเดือนพอดีค่ะตอนนั่งเครื่องบินก็เสียน้ำตากันนิดนึงนะไม่ทราบว่าโควิดจะหยุดเมื่อไหร่ตอนนั้นนี่ยังไม่มีวัคซีนนะคะแล้วก็ คนที่บ้านก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะเราเดินทางท้องโตอย่างนั้นเนี่ย เราจะติดโควิดไหมแล้วก็ไม่ทราบว่าโควิดมันแรงหรือมันเบา วัคซีนได้ไหมโรงพยาบาลไหนมีที่รักษานะคะก็ ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ดิฉันเองผ่านมากับครอบครัวนะคะ แน่นอนว่าความไม่ยุติธรรมเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะมันทำให้ครอบครัวเราที่สนิทกันอยู่แล้วก็รักกันมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าเราผ่านช่วงเวลาที่ลำบากมาด้วยกันแล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ดิฉันได้ เติบโตขึ้นมาอย่างมีสตินะคะแล้วก็ทราบว่า อะไรเป็นสิ่งที่ควรไม่ควรนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ ต้องเห็นใจซึ่งกันและกันอยู่เสมออันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้ได้ได้ฝึกฝนตัวเองมาอยู่นะคะในเรื่องที่มีความลำบากก็มีข้อดีที่ซ่อนอยู่ในนั้นเสมอค่ะฉันเชื่ออย่างนั้นนะคะ ก็แล้วก็ที่ผ่านมานะคะก็มีท่านสมาชิกนะคะก็กล่าวหาว่าคุณพ่อได้กลับมาเพราะว่ามีการดีลกับปีศาจนะคะผ่านการจัดตั้งรัฐบาลชุดนี้นะคะซึ่งก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะไม่ใช่ความจริงเลยนะคะเพราะนี่ก็คือการตัดสินใจของท่าน อย่างเต็มรูปแบบว่าจะกลับมาดิฉันเองก็มีการด้วยความที่รู้จักคุณพ่อนะคะว่า ก็ไม่อยากให้ท่านกลับมาแล้วก็ต้องติดคุกหรือว่าต้องถูกจำกัดที่ทางอะไรก็ตามค่ะดิฉันก็เป็นห่วงก็บอกว่าไม่เป็นไรไหมอยู่เมืองนอกก็ได้เดี๋ยวเราก็เจอกันได้นะคะ แต่ว่าท่านก็บอกเลยว่าท่านก็อยากใช้เวลาที่เหลือของท่านเพราะท่านตอนนี้ก็ ปีนี้ก็เจ็ดสิบห้าแล้วนะคะ ก็บอกว่าอยากใช้เวลาที่เหลือกับที่บ้านครอบครัวที่เมืองไทยนะคะอยากอยู่เมืองไทยเพราะว่าชีวิตท่านก็เติบโตที่เมืองไทยมาโดยตลอดท่านมีความรักแล้วก็ห่วงพี่น้องประชาชนอย่างมากนะคะคิดอะไรก็จะคิดเรื่องเศรษฐกิจคิดให้พี่น้องประชาชนรวยนะคะดิฉันก็ฟังท่านแล้วก็รู้สึกว่ามี passion นะคะมีมีแรงบันดาลใจในการทำงานเพราะรู้สึกว่าเออจริงๆคนเราเจอเรื่องมากมายขนาดนี้แต่ก็ยังคิดเรื่องดีๆกับคนอื่นได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ต้องใช้ พลังบวกเยอะๆในใจนะคะก็ดิฉันคิดว่าดิฉันก็ได้อะไรมาจากตรงนี้เช่นกันนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าวันนั้นนะคะเอ่อเรา ทางเพื่อไทยนะคะแล้วก้าวไกลจับมือกันสำเร็จ แล้วก็ตั้งรัฐบาลได้ท่านเองเป็นผู้นำ รัฐบาลส่วนพวกเราก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะคะยังไง ดอกเตอร์ทักษิณก็กลับมาอยู่ดีค่ะไม่ว่ารัฐบาลนั้นจะเป็นรัฐบาลที่จัดตั้งโดยใครอันนี้คือ คือเรื่องจริงนะคะที่คุณพ่อตั้งใจแล้วว่าจะกลับมาให้ได้นะคะ ส่วนเรื่องของกระบวนการขอพระราชภัยขอพระราชทานอภัยโทษนะคะอันนี้เป็นสิทธิ ของผู้ต้องคดีความนะคะซึ่งมีขั้นตอนมีกระบวนการต่างๆที่ดิฉันขอไม่ก้าวล่วงนะคะแต่ก็เป็นสิทธิของผู้ที่มีคดีความทุกๆคนค่ะ ถ้าจะพูดเรื่องว่าท่านป่วยป่วยจริงป่วยหลอกนะคะ เมื่อแพทย์วินิจฉัยนะคะว่าคุณพ่อมีอาการป่วยต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนนะคะ ถ้าดิฉันจะบอกท่านว่าอ๋อคุณพ่อผู้อายุเจ็ดสิบกว่า ป่วย ท่านจะเชื่อดิฉันเหรอคะไม่เชื่อนะคะ ป่วยจริงๆเจ็ดสิบกว่าต้องได้รับการผ่าตัดพอดีช่วงที่โควิดเป็นโควิดหนักมากน้ำหนักลดไปสิบกว่ากิโลทำให้เกิดอาการผลผมร่วงมีสกาที่ปอดท่านเชื่อไหมคะไม่เชื่อ ถูกไหมคะ ถ้าจะบอกว่าการคนที่อายุเจ็ดสิบอัพไปแล้วเนี่ยต้องผ่าตัดและการผ่าตัดเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนคนอายุยี่สิบกว่าสามสิบกว่าสี่สิบกว่าท่านเชื่อไหมคะไม่เชื่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็ไม่ทราบว่าจะต้องอธิบายแบบไหนนะคะแต่ขณะนี้ค่ะเราก็มีการยื่นเรื่องตรวจสอบต่อแพทยสภานะคะเชื่อว่าผลสรุปออกมาในอีกไม่นานนี้นะคะก็จะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะยอมรับนะคะเพราะว่าจริงๆถามจากดิฉันอภิปรายดิฉันไปดิฉันตอบที่ท่านก็ไม่เชื่ออยู่ดีนะคะอันนี้ก็ ไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรนะคะ เมื่อมีกระบวนการตรวจสอบนะคะในกรณีของดอกเตอร์ทักษิณนะคะในหน่วยงานต่างๆในฐานะลูกเองนะคะดิฉันห่วงใยแน่นอนดิฉันเป็นลูกสาวที่รักคุณพ่อนะคะถ้าต่างประเทศอาจจะเรียกว่า daddy's girl นะคะดิฉันเป็นอย่างนั้นเลย completely ค่ะ daddy's girl ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ ในฐานะของนายกรัฐมนตรีค่ะ ดิฉันไม่เคยใช้อำนาจ ไปแทรกแซงในหน่วยงานไหนๆเลย นะคะอย่าดูถูกข้าราชการไทย อย่าดูถูกระบบกระบวนการของราชการไทยนะคะบางทีบางทีในยุคสมัยนี้แล้วเนี่ยทุกอย่างมันตรวจสอบได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันไม่เคยแทรกแซง กระบวนการเหล่านี้เลย นะคะ แล้วก็ตลอดการอภิปรายค่ะท่านสมาชิกนะคะก็มีการ เรียกร้องนะคะให้ดิฉันลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งเป็นสิทธิ์ของทุกท่านค่ะที่ในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ทุกท่านทำได้ค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านทำไม่ได้คือขอดิฉันลาออกจากความเป็นลูกสาวหรือความเป็นแม่ สิ่งนี้ดิฉันลาออกไม่ได้นะคะดิฉันก็พร้อมที่จะทำงานให้กับคนทุกกลุ่ม ทุกคนทุกจังหวัด ทุกที่นะคะเพราะว่าดิฉันสวมหมวกของนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยดิฉันทำหน้าที่นี้อย่างเต็มที่แล้วก็สุดความสามารถแน่นอนนะคะ ในขณะเดียวกันนั้นดิฉันก็ ในฐานะของลูกสาวดิฉันก็คือลูกสาวของดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรค่ะดิฉันพูดคำนี้ด้วยความภาคภูมิใจตั้งแต่ดิฉันสามารถพูดได้นะคะแล้วก็แน่นอนว่าก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ดูแล้วก็พิสูจน์ที่ความสามารถของดิฉันนะคะและความตั้งใจในการทำงานอย่างเต็มที่นะคะในฐานะนายกรัฐมนตรีค่ะหากจะ มีการวิพากษ์วิจารณ์อภิปรายใดๆนะคะก็ขอให้วิจารณ์ในเรื่องของการทำงานก็น่าจะเป็นประโยชน์กว่าทั้งต่อสภาแห่งนี้แล้วก็ต่อประเทศของเราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะครับ
ท่านท่านประธานครับขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงนิดเดียวครับที่ถูกหาว่าเป็นพันธมิตรครับ ผมผมเป็นคนเดียวที่น่าจะอภิปรายเรื่องชั้นสิบสี่ครับแล้วก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นพันธมิตรที่ภูเก็ตครับ ขออนุญาตชี้แจงครับในสิทธิพาดพิงตาม
เชิญครับเอาเอาเฉพาะประเด็นนี้นะครับเฉพาะประเด็นนี้นะฮะ
ข้อบังคับข้อที่เจ็ดสิบเอ็ดวรรคสอง ครับประเด็นนี้อย่างเดียวครับ เรียนท่านประธานครับผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อ พรรคประชาชน ผมในฐานะที่อภิปรายเรื่องกรณีชั้นสิบสี่นะครับแล้วก็ถูกกล่าวหา ว่าเป็นพันธมิตรที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องผมเข้าใจท่านท่านนายกนะครับเพราะท่านนายกก็คงจะมีประสบการณ์ชีวิตหลายอย่างที่เจ็บปวด ผมให้กำลังใจท่านในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ แต่ผมต้องเรียนตามตรงว่า เหตุการณ์ที่ผ่านมาก็เหตุการณ์ที่ผ่านมาแต่เหตุการณ์วันนี้ พวกเรารับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ในส่วนของประเด็นเรื่องพันธมิตรนะฮะ ผมช่วยชีวิตนี้นะฮะผมไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเทพหรือที่ภูเก็ต ผมอายุสิบสี่ปีตอนที่พ่อของท่านถูกรัฐประหาร แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสมาเรียนต่อที่ทวีทาภิเษกที่กรุงเทพ ผมไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรเลยฮะ แล้วผมก็ไม่ได้มีความเห็นด้วยกับอุดมการณ์ความคิดของทางกลุ่มพันธมิตร ผมเนี่ยถ้าจะมีความคิดไหนที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ก็คือการที่เขาไปเรียกร้องประชาธิปไตย ซึ่งคนจำนวนมากที่เรียกร้องประชาธิปไตยเขานิยามตัวเองว่าเสื้อแดง แต่ใช่ครับผมไม่เคยนิยามตัวเองว่าเป็นคนเสื้อแดง เพราะผมเองก็มีความตะขิดตะขวงเพราะผมไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่พ่อของท่านทำหลายเรื่อง ดังนั้นผมคือตัวผมฮะ และหลังจากนั้นที่มีการรัฐประหารเกิดขึ้นครั้งที่สองที่ยึดอำนาจไปจากอาของท่านเนี่ยตัวผมคือคนแรกๆฮะ ที่ออกมาต่อต้าน ออกมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ดังนั้นการกล่าวหาว่าผมเคยเข้าร่วมกับกลุ่มพันธมิตร ผมยืนยันกับท่านประธานไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี ผมไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตร ไม่เคยไปยึดสนามบินอะไรทั้งสิ้น ผมเข้าใจนะครับว่ามีคนจำนวนมากพยายามใส่ความผมแบบนี้ แต่ผมขอยืนยันอีกครั้งในเมื่อท่านนายกหยิบประเด็นนี้ขึ้นมา ว่าผมไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรอย่างแน่นอน และอีกประเด็นหนึ่งครับท่านประธานเรื่องพรรคก้าวไกล ผมยืนยันนะครับว่าถ้าพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล ท่านนายกรัฐมนตรีอดีตท่านอดีตนายกรัฐมนตรีจะไม่มีทางได้รับสิทธิพิเศษใดๆอย่างแน่นอนขอบคุณครับ
เชิญท่านประเสริฐครับ ท่านท่านประเสริฐท่านเผ่าภูมิก่อนไหมครับ ท่านประเสริฐครับท่านเผ่าภูมิก่อนไหมครับเชิญท่านเผ่าภูมิครับ
สั้นๆนะคะ ก็ขอบคุณเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะคะก็ต้องขอบคุณในการชี้แจงนะคะจริงๆก็ พร้อมที่จะรับข้อมูลใหม่ๆเสมอนะคะแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะท่านจะได้เข้าใจว่าการถูกเข้าใจผิดเป็นอย่างไรนะคะขอบคุณค่ะ
ครับต่อไปครับท่านเผ่าภูมิครับเชิญครับท่านมนตรีฮะ